สวัสดีครับ สวัสดีครับ มะยูสคาร์นะครับ คิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมะยูสคาร์นะ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือน 4 นะฮะ นะครับพรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้วนะครับ ก็กับลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังขับรถนะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับนะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีรถกลับบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับได้เลยนะที่เบอร์ 0843848404 นะฮะหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะพามาชมรถนะครับ D segment นะฮะด้านหน้าผมนี่เลยนะฮะรถเก๋งซีดานระดับผู้บริหารนะฮะก็คือเจ้าตัว Toyota Camry นะฮะ 2.0G นะครับเป็นตัวปี 2017 นั่นเองนะฮะเป็นตัวรุ่นนะครับตัวเกียร์ D4S แล้วนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ถุงแล้วด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราไปชมในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัว Camry นะครับคันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว Camry คันนี้น่าสนใจไงนะครับคันนี้ก็เป็นตัวโฉมนะครับปี 2017 นั่นเองนะครับใหม่ใช้งานไปที่ 140,000 กว่าโลนะครับเป็นรถบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะฮะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนะลูกค้าจะซื้อสดนะครับไม่มีแวกนะสำหรับคันนี้ราคาเราขายเพียง 699,000 บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะพออยู่ประมาณ 13,000 นะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับคันนี้ก็ได้เป็นโฉมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยแล้วนะครับโคมไฟแบบใสๆแบบนี้เลยนะครับ มีไฟ daytime มาให้นะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ piano black นะครับ นะแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ park sensor เลยนะครับมีไฟตัดหมอกสวยๆนะครับ ในส่วนของการดีไซน์โฉมเขานะครับ ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะลูกค้านะเดิมๆนะเป็นตัวเครื่องนะครับ VVTiW นะฮะคันนี้นะครับรถเดิมๆนะสวยๆ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับรัดด้วยกับยางยี่ห้อเดตันนะครับไซส์ยาง 21560 R16 นะครับนะยางปี 2022 นะครับขอบ 16 นิ้วนะฮะดิสเบรก4ล้อเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตัว นะครับ ตัวโลโก้ต่างๆนะครับนะโลโก้ตัวเครื่องติดมาให้เรียบร้อย กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับมี blind spot มาให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็กุญแจเป็น smart keyless นะคิ้วนะครับ ตรง หน้าต่างก็จะเป็นคิ้วสีโครเมียมนะครับ เสา B เป็นสีดำ piano black ติดฟิล์มมาให้ 40% นั่นเองนะฮะตัวรถเดิมๆมากนะคันนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟหรี่ไฟเบรกก็จะเป็นแบบ LED นะครับ ไฟถอยไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุด นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีโครเมียมคั่นกลางนะครับ แบบนี้เลยเดินเส้นตรงเลยนะครับนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ด้านหลังกว้างขวางเลยนะครับ ในส่วนตัวด้านหลังนะครับผม ตะเข็บเอสอาร์นะเดิมๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะครับ นี่เลย นะกว้างมากมียางอะไรต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สามารถนะครับ เปิดจากด้านในได้นะครับนะตัวนี้สวยๆเลยใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ 084 384 8404 นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่รามอินทรา90 นะครับ ในช่วงสงกรานต์ก็ไม่ปิดนะ ใครจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้เลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนตัวภายในนะครับจะเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับ แผงประตูนะครับ สวยๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ soft touch นะ มีม่านมาให้นะครับ ม่านด้านข้างนี่จะเป็นแบบ manual ถ้าด้านหลังจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่มีมาให้นะลวดลายเป็นลายไม้นะครับ welcome light มาให้นะครับ นะ สวยๆเลยนะครับ scuff plate ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครสนใจต้องด่วนนะครับ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับที่พักแขนนะเขาทำมาให้แบบสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดนะครับ เอาของต่างๆ ด้านหลังได้ นี่ม่านด้านหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ เวลาเราถอยก็มันก็จะลดลงอัตโนมัตินะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ นี่ด้านหน้าครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ออปชั่นฟังก์ชันเขาล้นจริงๆนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนี่เลยนะฮะสวยๆนะครับ memory set เบาะมาให้ 2 ชุดนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะฮะ เป็น push start นะครับ ตัวนี้เป็น blind spot นะครับ VSC นะครับการลื่นไถลแล้วก็กระจกเนี่ยคือเปิดปิดออโต้นะครับ park sensor นะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็ก7ใบนะครับ แล้วก็ไมล์นะครับ 147,000 กิโลเท่านั้นนะครับ นะแผงด้านหน้าก็จะเป็นแบบ soft touch นะ นุ่มๆนะครับผม เครื่องเสียง CD MP3 FM นะครับ AM นะครับ USB ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ Air Duo Zone นะครับ นะเป็น Duo นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่จะเป็นตัวรีโมทตัวด้านหลังนะครับนะเกียร์ออโต้นะครับ แบบเกียร์ถุงแล้วลวดลายเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็มี wireless charger มาให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถวางโทรศัพท์รุ่นไหนที่แบบ รองรับนะครับ wireless charger ก็สามารถชาร์จได้เลยนะครับ นี่ส่วนภายในคือสวยมากนะครับ สวยมากเลยแล้วก็ มาตรต่างๆนะค่าเฉลี่ยต่างๆ สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเราสามารถเลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูค่าต่างๆได้หมดเลยนะครับ trip A trip B นะครับนะ ค่าเฉลี่ยต่างๆ เขาจะมีโชว์ให้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องนะครับเบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะครับ VVTiW นะฮะนะตัวหัวฉีด D4S แล้วนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องจะเป็นฝาขาวแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่องนวัตกรรมใหม่ที่ทางโตโยต้าปรับมานะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับนะฮะ mark โรงงานอยู่ครบ นะฮะห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะเดิมๆนะฮะอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่แอร์เย็นนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับแบตก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ นี่เลยนะสวยๆนะคันนี้คุ้มนะใครสนใจนะเป็นรถบ้านเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับติดต่อมาได้เลย 0843848404 นะครับ จองก่อนได้ก่อนมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Camry 2.0G นะครับ D4S Gear Auto ปี 17 คันนี้นะฮะราคาขายที่ 699,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยซื้อสดไม่มี VAT นะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ